อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ
ကောင်လေး ငါဘာ မှမပေါ် သေးတော့ မရတော့ဘူးငါဒီဘက်ပြေးပြေးရ
อีเวนต์ลิวิกนะครับตอนนี้ มีคนมา อ้าวลงช้าแบบนี้เสร็จพี่สิ เรียบร้อยกลับไปอยู่ล็อบบี้นะจ๊ะ เอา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 เพื่อนจะเข้ามานะครับ
ရေးလို့တော့ကွာဟောင်း
เอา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 ใครโดนยิงน็อกอ่ะเพื่อน
ပေးရအဲ့တော့ enemy တယောက်တည်းတော့ ငါပြစ်လို့မနိုင်တာအဲ့ဒီအဝေး
ข้างหลังเรานะครับ เฮ้ย เสียงหลังเราหลุด เดี๋ยว มันเยอะนะครับแป๊บนึง ขอถอยก่อนนะครับ มาละ เรียบร้อย เอ้า โดนดักแบบนี้ สงสัยจะเกิดใหม่ครับ เอาใหม่เลย เพื่อนเราเขาลงที่อื่นหมดเลยนะครับ ไม่ได้ลงตรงเรา
ဟုတ်ပြီ
เราลงโอปาซ่านะครับ จะได้แบบลงไปฆ่ามันเลย ไม่ไหวละ ขอหาปืนกันนะครับ โอ้โห แถวนี้โคตรเกลือ ทำไมเกลือจังเนี่ย โอ้ มีคนปาสโมกด้วยขวาครับ ด้านซ้ายยังมีคนยิงกันอยู่ น่าจะอยู่อีกฝั่งนะครับ สวยเพื่อน เอาเลย งอกเลย เดี๋ยวเราตรงนี้เอง เฮ้ยคน อ๋อ ซอมบี้ ตื่นตระหนกไปหน่อย มีคนวิ่งมาชุบนะครับ
နော်တော့ပြ
น่าจะเป็นตัวที่เพื่อนยิงน็อกนะครับ แล้วมันก็วิ่งมาชุบเพื่อนมัน โอ้ย เอาไงดี ตรงนี้ยิงไม่ ได้ด้วยนะครับ
Watch out!
ตายละ เออ ไม่ขยับอ่ะ ผมอยากลอง บอทนะครับ ตกใจหมดเลย แกไม่ขยับเลยอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
มีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สองตัว สวย น็อกครับ อุ้ยอุ้ย ซอมบี้ เฮ้ย อย่าเพิ่งหยุด โอ้ ซอมบี้มันกวนเราจริงๆนะครับ ไหนว่า เอ้า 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 ขอยิงก่อนไม่ได้หรอ อยู่ ตรงนั้นเพื่อน
Watch out!
ยิงไม่ได้นะครับมุมเนี้ ย
I got supplies.
อ่าสวย เพื่อนยิงน็อกละ อ่ะ เพื่อนซ้ำด้วย หมดแล้วครับเหลือในพื้นที่ผมอีกสี่ตัว
ကိုဘက် ကိုထောင် ပြီးတော့
ถ้ารวม เอ้ย นี่ไงข้างหน้า เอ้า เพื่อนโดนแล้วครับ โดนตี้นอกนะ อยู่ตรงไหนอะตรงเนี้ย เอ้ยเอ้ย เท้า เท้าขึ้น เนี่ย เปิดสัญลักษณ์มันดีอย่างนี้นะครับ เอ้ย อันนั้นปะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง หัวโผล่แล้วเนี่ย อ้าว เจ็บมาก กระโดดยิงนะครับ น็อกหนึ่ง เรียบร้อยเลย นายมัวแต่แอบ เพื่อนมันมาแล้วครับ เพื่อนมันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไม่จอดปะ โอ้โห จอดด้วย มาเอาสุดนะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราใช้ เอ เค นะครับ อ้าว น็อกสิจ๊ะ เรียบร้อย กลับล็อบบี้เลย เอ้า แล้วเพื่อนโดน โดนยิงน็อกว่ะ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ สงสารเพื่อนเนาะ เพื่อนอุตส่าห์กดเข้าเกมมา ต้อง ตายอีกแล้ว
Please recall me.
เอ้ย เนี่ยตัวที่มันยิงเพื่อน ผมเห็นแล้ว กลางสะพานนะครับ เปโล น็อกแล้ว โอ้โห ซ้ำแทบไม่โดนเลย เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ
ဝိုက်တီဝိုက်
โอ้โห ดูทรงแล้วพี่ๆเบอร์หนึ่งก็น่าจะตายนะครับ ไม่น่ารอดนะคนนั้นนะ
Calling a teammate.
ตรงนั้นคนยิ่งเยอะๆอยู่ เดี๋ยวผมชุบก่อนนะครับ
Thanks.
ร้อย เดี๋ยวผมว่าจะไปข้างล่างนะครับ ผมไปข้างล่างดีกว่า มันจะมีตี้ล่างอยู่อ่ะ ผมอยากเคลียร์ข้างในให้มันหมดนะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย แบบแบบ เอ้า เออ นี่โผล่หัวใช่ไหมน้อง ตกใจหมดเลย ใครไปเล่นอะไรข้างบนตัวนั้นน่ะ ชอบนะ ชอบจังเลย ไปเล่นข้างบนนั่นน่ะ โอ้โห เจ็บจัด โอ้ย เราก็เจ็บว่ะ เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ ดึงยาวก่อน
ဒီဝိုက်
เฮ้ย มารุมละ หาที่หลบนะครับ ที่ที่คิดว่าจะรับสองคนได้เนาะ ต้องรีบวิ่งแล้ว หาที่หลบก่อนนะครับ รอสวนนะครับ อย่างนี้ มันวิ่ง เขาวิ่งสองอ่ะ เขาน่าจะคุยกันนะครับ ก็รอดูเอา เออ น็อกหนึ่งครับ ข้างบน เดี๋ยวข้างล่างนะครับ อ้าว เรียบร้อย หัวแตกเลย เนี่ยจะทำลุมไง จะทำลุม เอ้ย ยังมีอีกไหมอ่ะ โอ้
။
อ้าวตัวนี้มายังไงไม่รู้นะ เอาเพื่อนซ้ำเหรอคนละตี้กันเหรอผมก็นึกว่าตี้เดียวกัน แหมแล้วก็วิ่งมาก็แบบเหมือนเพื่อนกันเลยอะวิ่งกันมาลุม โธ่ โอ้โหแล้วผมหิว airdrop ด้วยนะครับ คือ บอกเลยว่าขอปืนดีๆนี่ไง เอ็ม จี ด้วย ปืนดีนะปืนโกง เพิ่งลงคลิปไปตายให้แล้วว่าเล่น เอ็ม จี นะครับ แหมเสียดายจริงๆตามตายให้แล้ว โดน ปืนสไนนะครับเข้าหัวโป๊กเดียวหายเลยผมว่าแล้วมันรู้สึกมีคนนะ แนะนำให้เก็บอันนี้มานะครับมันดีมากเลยครับเวลาคุณจะปีนไปไหนไปไหนจุกอะไรเงี้ยมันแบบคล่องดีนะครับ เราอยู่นี่แหละครับเหลือสิบเอ็ดเอ่อเหลือสิบคนนะครับ เอ้ย มีคนไหมวะตรงนู้นมีนะครับ เต็มเลย ขอดูท้ายก่อน โอ้โหยิงแม่นจัดนะครับ มันน่าจะมาชุบนะ อุ้ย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  หัวเป้งเป้งเลยอะ ตายละคมเกินไปแล้วนะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปซ้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกระโดดข้ามกำแพงมาเลย อ่าเรียบร้อย
Marked a location.
โดดติดแบบนี้ไม่ต้องถามนะครับปาปาระเบิดเข้าไปก่อน นะเริ่มเล่นแย่แล้วไง ถ้าเจอสโมกแบบนี้นะครับปาไฟไปรัวๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ออกมาเองนะครับจะมีไก่ย่างวิ่งออกมา ช่วงนี้ พับจี เขาเอ็กกับ เค เอฟ ซี นะครับอ๋ออยู่ในสโมก น็อก หรือตัวท้ายนะครับนี่ตัวท้ายแหละ หมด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 โอ้โหเพื่อนน็อกอีกแล้วครับสโมกชุบเพื่อนต่อ ตายแล้วผมว่าเหลือสี่หนึ่งแน่นะครับตี้ เอ็ม โฟร์ ตัวนั้นที่มันมีสกินนะครับ เหลือตี้นู้นกับตี้เรานะครับ ผมว่าต้องไปเล่นตรงบ้านนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคนะครับถ้ามันจะโดนโถม สู้เล่นบนหลังคาจะดีกว่านะครับ โอ้แต่หลังคาตรงผมมันนอกวงว่ะแต่ว่าจะดูนะครับเผื่อจั่วได้สักตัวเนาะ เนี่ยตรงนี้มุมหากินมากเลยครับของมิสทีนเนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลยแต่ว่าก็มาดักเองนะ <laughs> ไม่ชอบแต่มาดักเอง โดนดักบ่อยนะครับก็เลยมาดักตรงนี้บ้างให้มันปาสโมกมาละผมว่ามันน่าจะชิดเข้ามานะครับ ไหนวะอ๋อนั่นไงนั่นไงมันเดินมาละ เดี๋ยวใช้อันนี้นะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ เอ้าไม่ถึง ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาเล่นบ้านนี้เนี่ย พวกเน็ตพวกอะไรนะครับ เสียงมันเหมือนอยู่หลังบ้านนะครับ น่าจะอยู่หลังบ้านนะครับ ต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวเราไปเล่นในวงดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่โอเค เนี่ยเล่นบนหลังคาเนี่ยแหละ แล้วก็ดูซ้ายนะครับ ดูซ้ายเยอะๆนะครับ เพราะว่าซ้ายเปิดโล่งมากเลยนะครับ ต้องรับซ้ายก่อน ตัวข้างหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่เขารู้แล้วว่าเขามีสี่คนนะ เขาแบบเขามั่นใจอยู่แล้ว ยังไง ความมั่นใจเนี้ยมันสามารถทำลายกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าพลาดแม้แต่นิดเดียวนะ โอ้โห โคตรเจ็บอะ ขาดนัดเดียวบอกเลย ซ้ายมา น็อกหนึ่ง เขาเล่นพลาดแล้วครับ เขาเล่นพลาดแล้ว เขาชะล่าใจไป น็อกหนึ่งครับ อ่า สวยเพื่อน ตัวไกล เหลือตัวขวานะครับ เอ้า ตัวขวาเพื่อน เนตไปก่อน ยิงกดไว้ เอ้า โดนไฟตัวเองตัว เอ้า เรียบร้อย โดนไฟตัวเองอ่ะนาย จบละ เห็นไหมครับว่าเขาลุกลนเกินไปนะครับ ที่จะลุม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
We're the best.
แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
We are number one.
สวัสดีครับ